สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ สุขสันต์วันแม่แห่งชาติทุกๆท่านนะ วันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จัดขบวนรถจักรไอน้ำนะครับ เป็นขบวนพิเศษ ก็เดินระหว่างสถานีกรุงเทพนะ ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีบ้านทับช้างนะ เพื่อบันทึกภาพแล้วก็วิดีโอให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมนะ คุณทวดนะ อันเป็นที่รักของพวกเราชาวรถไฟนะ ก็มีบรรดาแฟนคลับมากมายนะ มาบันทึกภาพนะ ทั้งที่บ้านทับช้างนะ แล้วก็ตามรายทางต่างๆนะ ขณะนี้ขบวนรถกำลังจะผ่านสถานีบ้านทับช้างนะ ก็ในหนึ่งปีนะ เราก็จะมีโอกาสได้ชมเพียงไม่บ่อยนะครับผม สำหรับวันแม่ปีนี้รถก็ไปฉะเชิงเทรานะครับผม ปกติทุกๆปีเนี่ยก็เห็นจะไปนครปฐมนะ มาแล้วครับพ่นควันนะ แล้วก็เปิดหวีดนะ เดี๋ยวเรามาชมคุณทวดกันนะ มาแล้วครับ แปดสองสี่และแปดห้าศูนย์นะ ครับมีผู้โดยสารเต็มคันเลยนะ แล้วก็มีคนโบกมือนะ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ไปแล้วนะครับ ขบวนรถจักรไอน้ำนะ กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรานะ ข้างบนก็เป็น แอร์พอร์ตลิงก์ บ้านทับช้างนะครับผมนะส่วนข้างล่างก็เป็นรถไฟสายตะวันออกนะ ก็เป็นความคลาสสิกที่ควบคู่กันนะ เพื่อนๆครับ เมื่อสักครู่นี้เราชมรถจักรไอน้ำนะ วิ่งผ่านที่สถานีบ้านทับช้าง ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะ เพราะตอนนี้ก็จะมีขบวนรถที่วิ่งตามรถจักรไอน้ำมานะ นั่นก็คือขบวนรถพอประคองนะครับ หรือรถบรรทุกน้ำที่ใช้สำหรับเติมรถจักรไอน้ำนะ แล้วแต่บางคนจะเรียกนะ บางคนก็เรียกพอประคอง บางคนก็เรียกรถกระติก ก็สุดจะแล้วแต่นะครับผม ก็จะผ่านสถานีบ้านทับช้าง ในชานชาลาที่สองนะ ปู่นะครับ จี อี เค นะ เปิดหวีดมาแบบนี้เสียงเครื่องแบบนี้ใช่เลยนะครับแน่นอนนะเปิดไฟมาด้วยนะ เรามาชมนะขบวนพอประคองกันนะครับ ตามรถจักรไอน้ำมาติดๆเลยนะ มาแล้วครับซิ่งมาแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับปู่ของเรานะพอประคองวิ่งตามรถจักรไอน้ำไปติดๆนะครับผม พอขอรอก็เปิดหวีดให้ผมด้วยนะแล้วก็หันมายิ้มนะ <laughs> ก็เป็นมิตรภาพระหว่างคนรักรถไฟนะครับผมนะนั่นนั่นนั่นได้ยินเสียงนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ